สวัสดีครับน้องปาล์มครับ
สวัสดีจ้า
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของน้องปาล์มในงวดของวันที่ 16 ตุลาคม 67 ครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเขยอีสานใต้ได้ทำคลิปใหม่ๆนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ครับน้องปาล์มก็บอกว่าน้องปาล์มฝันแล้วเนาะ ครับ
จ้า
เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขของน้องปาล์มด้วยกันครับว่า ในงวดนี้น้องปาล์มฝันว่ายังไงบ้าง แล้วก็ได้แนวทางมาฝากลุงป้าน้าอาเป็นตัวเลขตัวไหน ครับ เดี๋ยวให้น้องปาล์มเริ่มเล่าเลยเนาะลูกเนาะครับ
จ้า
อันน้องปาล์มฝันวันไหนลูก
ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
อ๋อฝันเมื่อคืนนี่เนาะครับครับโอเคครับให้น้องปาล์มเล่าเลยลูกฝันว่าจังไดครับ
จ้า จ้าหนูฝันว่าหนูได้ไปบุญข้าวสากอยู่บ้านจ้ะหนูก็ไปกับพ่อกับแม่นี่แหละบัดพอไปฮอด
ครับ
เรือนของทวดแล้วหนูก็ พ่ออีแม่ก็ไปเฮ็ดกับข้าวข้างในครัวหนูก็จัดแจงผลไม้หม้องที่เขาสิเซ่นกันนั่นจ้ะ บัดหนูจัดแล้วหนูก็นั่งท่ากับทวด จ้ะบัดทีนี้หนูก็เห็นวิญญาณของ ทวดที่เขาเสียไปแล้วนะจ้ะ เลา นั่งอยู่ข้างข้างรูปเลาอะจ้ะเลานั่งอยู่หั้นหนูก็เลยสะกิด แม่เบิ่งอะจ้ะว่าแม่แม่เห็นคือหนูบ่แม่เห็นวิญญาณปู่ทวดบ่ บัดทีนี้แม่ก็บอกไสอยู่หม้องใดล่ะอีหล่าแม่คือบ่เห็นหนูก็บอกนั่นเด้เลาอยู่ หม้องอันนั้นเด้หม้องรูปเลานั่นหนูก็ถามเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็บอกไสแม่บ่เห็นเดะล่ะหนูตาฝาดหรือเปล่าอีหล่าหนูบอกตาฝาดจั่งใดล่ะหนูเห็นอยู่นี่เลานั่งยิ้มเปื่อยๆอยู่นั่น หนูก็เลย หันไปถามยายทวดเบิ่งอะจ้ะยายทวดก็บอก บ่เห็นคือกันเดะลูกไสเลานั่งอยู่หม้องใดให้ยายทวดเบิ่งแหน่ชี้ให้ยายทวดเบิ่งแหน่หนูก็ชี้ให้เพิ่นเบิ่งว่า เพิ่นนั่งอยู่ ข้างข้างรูปเพิ่นน่ะจ้ะ บัดหนูก็ บอกว่านั่นเด้อยู่หม้องหั้นนั่นเลานั่งยิ้มให้ทวดอยู่นั่นนั่งยิ้มให้รูปเจ้าของอยู่หั้นนั่นเพิ่นก็บอกไสทวดบ่เห็นเลยตาฝาดหรือเปล่า บัดทีนี้สักพักหนึ่ง วิญญาณปู่ทวดน่ะจ้ะเลาก็ยืนขึ้น แล้วเลาก็แนมมาทางหนูเลาก็ยิ้มให้หนูเลาบ่ปากบ่หยังเลยจ้ะเลายิ้มให้หนูบัดทีนี้ เลาก็เฮ็ดมือแบบเขียนเลขอะจ้ะ เขียนตัวเลขแบบ เขียนในอากาศอะจ้ะ แบบว่าเลาเขียนให้128แล้วก็ข้างล่างก็เป็น34อะจ้ะ เลาเขียนให้หนูทางนั้นหนูก็ ตกใจอยู่ฮึ อิหยังวะ เลาคือลุกขึ้นมาเขียนเลขให้เราได้วะ เพิ่นสิให้เลขบ่เพิ่นสิให้อีแม่ซื้อเลขตัวนี้บ่วะในใจหนูในความฝันน่ะจ้ะ
ครับ
หนูก็ ตกใจอยู่สักพักหนึ่งแบบเหม่อไปเลยอะจ้ะ แบบในความฝันหนูเหม่อไปเลย บัดทีนี้ ในความฝันแม่ก็สะกิดหนูเนาะว่าปาล์มปาล์มปาล์มจั่งซี้อะจ้ะ บัดทีนี้ตอนสะกิดคำว่าปาล์มปาล์มรอบสุดท้ายหนูก็ตื่นตอนนั้นแหละจ้ะเพราะในความจริงแม่ก็เอิ้นปลุกหนูให้ลุกขึ้น
ครับปกติแล้วน้องปาล์มก็นอนกับแม่ นอนกับยาย
นอนอันคนละอันนี้จ้ะ
คนละห้อง
คนละห้องหนูนอนในห้องแม่ก็มาเคาะประตู
อ๋อแต่ถึงเวลา ไปเฮ็ดงานหรือว่าไปกรีดยางไปซอยหยอดน้ำกรด แม่ก็สิมาปลุก
แม่นจ้ะสิมาเคาะประตู
อ๋อ ครับครับ ในรอบนี้ก็ถือว่าน้องปาล์มฝันได้ตัวเลขเนาะ
ได้ตัวเลขจ้ะ
ครับ ตัวเลขที่ว่าปู่ทวด ตาทวดบ่ลูก หนู
ตาทวด
เอิ้นว่าตาทวด
จ้ะ
ครับแต่ตาทวดนี่เสียชีวิตไปแล้ว
จ้ะ
ครับแต่ยายทวดนี่ยังอยู่
ยังอยู่จ้ะ
อ๋อครับครับ ท่าน <coughs> ผู้ชมครับคือในความฝันนะครับน้องปาล์มฝันว่าโตของน้องนะครับได้ไปที่บ้านเกิดครับ บ้านเกิดที่ อำเภอขุนหาญบ่น้องปาล์ม
จ้ะ
ครับ
อยู่ขุนหาญ
ครับแล้วก็ได้ไปเซ็น บรรพบุรุษ
แม่นจ้ะ
ก็คือเป็นงานบุญข้าวสากเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็คือในความฝันนะครับท่านผู้ชม น้องปาล์มก็ เห็น ตาทวดครับเห็นนี่ครับตาทวดที่เสียชีวิตไปนะครับ นั่งอยู่ข้างรูปของตาทวดเอง
แม่นจ้ะ
ครับ น้องปาล์มก็เลยบอกยายทวดแล้วก็บอกแม่ให้เบิ่งครับ
แม่
คนอื่นบ่เห็น
บ่เห็นเห็นแต่หนูผู้เดียว
บ่คนอื่นมองบ่เห็นก็เห็นแต่น้องปาล์มคนเดียวครับ คนอื่นเขาก็คิดว่าน้องปาล์ม ตาฝาดเนาะ
ตาฝาด
ครับในระหว่างที่ว่าเอาขนมข้าวต้มแล้วก็ผลไม้รากไม้ไปเซ่นเนาะ
จ้ะ
ครับ สงสัยตาทวดเพิ่นมารับส่วนบุญเนาะ ก็คือมากินขนมข้าวต้มเนาะครับแล้วตาทวดนะที่แรกนะครับเพิ่นก็ยิ้มให้น้องปาล์มครับ เพิ่นนั่งอยู่ข้างลูกของเพิ่นครับแต่คนอื่นบ่เห็นครับแล้วสักพักหนึ่งตาทวดเพิ่นลุกขึ้นบ่น้องปาล์ม
แม่นจ้ะเพิ่นลุกขึ้นมา
ครับ เพิ่นบ่เว้าอีหยังเนาะ
เพิ่นบ่เว้าหยังเลย
แล้วเพิ่นก็เอามือเขียนเป็นตัวเลขใส่อากาศครับท่านผู้ชมครับเขียนแบบไหนนะลูก
เขียนแบบ เลาเฮ็ดเป็นจั่งซี้เลาเฮ็ดจั่งซี้ก่อนแล้วเลาก็จั่งซี้เหมือนกระดาษน่ะจ้ะแล้วเลาก็เขียน1
อ่า อ่า
2 8แล้วเลาก็ขีดข้างล่างไว้แล้วก็3
อ๋อ
4
ครับ ก็คือในความคิดของน้องปาล์มนี่น่าสิเป็น1 2 8
จ้ะ
แล้วก็3 4
จ้ะ
ครับตามความเข้าใจของน้องปาล์มที่เห็นในความฝันเนาะ
จ้ะ
ครับ น้องปาล์มก็เลยคิดว่าตาทวดน่าสิให้ ตัวเลข ให้น้องปาล์มบอกแม่ไปซื้อ
จ้ะ
ครับแล้วในเรื่องจริงนี่น้องปาล์มก็บอกแม่แล้วแม่นบ่ลูก
บอกแม่แล้วจ้ะ
อ๋อครับครับ อืม แล้วตาทวดนี่เพิ่นเสียชีวิตตอนอายุจักปีนะลูกที่หนูถามแม่เบิ่ง
76จ้ะ
76 ปีเนาะ
จ้ะ
ครับครับ ความฝันของน้องปาล์มก็สิมีอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็คือผีตาทวดบอกเลขเนาะ
จ้ะ
ก็คือเขียนเลขบนอากาศครับเป็นปริศนาตัวเลขให้ น้องปาล์มเห็นครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับก็ถือว่าเป็นฝัน ที่ดีเนาะ
จ้ะ
ปู่ทวดอาจจะ ตาทวดเนาะตาทวดอาจจะ ให้โชคให้ลาภก็ได้ แต่ที่แน่ๆน้องปาล์มก็ได้บอกแม่ไว้แล้ว
บอกแม่ไว้แล้วจ้ะ
ว่าแม่ก็คือชอบการเสี่ยงโชคอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับโอเคครับน้องปาล์มยกตัวเลขให้ลุงป้านาอาดูหน่อยลูก ก็คือตัวนี้เนาะ ครับนี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขแนวทางของน้องปาล์มครับก็จะมี1 2 8กับ3 4ครับที่ตาทวดเขียนตัวเลขให้น้องปาล์มดูเนาะ ครับแล้วก็อายุของตาทวดตอนเสียชีวิตก็คือ76ปีครับท่านผู้ชม76ก็ให้ระวัง79ไว้ด้วยครับสำหรับเลข6กับเลข9นี่สำคัญมากครับแล้วก็ น้องปาล์มเลยเอา0มาใส่ ครับก็คืออายุของคนตาย76เนาะก็เอา0มาใส่เป็น076แล้วก็ให้ระวัง079ไว้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
ก็ จะมีประมาณนี้ครับ แคปหน้าจอเก็บไว้ดูครับท่านผู้ชมลองเปรียบเทียบกับตัวเลขของท่านผู้ชมดูครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องเล่ามาก็คือแนวทางความฝันเท่านั้นเองครับ สรุปแล้วก็คือ ตัวเลข ก็คือสรุปแล้วก็คือน้องปาล์มก็ฝันได้ตัวเลขเลยเนาะครับก็มีประมาณนี้ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆในงวดของวันที่
จ้ะ
16 ตุลาคม 67 นี้กันทุกคนทุกท่านครับแล้วก็ขอบคุณน้องปาล์มด้วยที่มาแบ่งปันมาเล่าแนวทางให้ลุงป้าน้าอาได้รับชมรับฟังเนาะลุงเนาะขอให้ออกตรงๆนะครับ
ค่ะ จ้ะ
ครับ ขอบคุณน้องปาล์มมากๆครับ